ท้อแท้เลยว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๊ง โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับหลังจากที่เราได้ลงคลิปกล่องสุ่มไปครับทุกคนบอกเลยว่ากระแสดีมากครับทุกคนไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมคนถึงชอบกันเต้ยรู้ป่ะแบบคลิปเราแม่งติด trending กันนะเว้ย
ติดแมลงใช่ไหม
ติดมาแรงหนึ่งในมาแรง
โอ้ my god
รู้ว่าตั้งแต่พี่ทำ YouTube มาเนี่ยพี่ติดมาแรงล่าสุดอะคือเมื่อแบบประมาณ2 ปีที่แล้ว
2 ปีก่อน
หลังจากนั้นก็คือไม่เคยติดมาแรงอีกเลยขอบคุณทุกคนมากครับที่แบบชอบกันแต่ก็เสียเงินอีกเลย
<laughs>
หลังจากครั้งที่แล้วที่เราเปิดกล่องสุ่มไปใช่ไหมมันเป็นกล่องสุ่มที่เกี่ยวกับแบบพวกอิเล็กทรอนิกส์ซึ่ง หลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าคลิปนั้นอ่ะมันได้อะไรบ้างแต่ว่าคุ้มไหมคลิปนั้นอ่ะ
ถ้าเกิดทองอันนั้นที่เราสงสัยเป็นทองจริง
ไม่แพง สรุปทองนั้นไม่แพงครับราคาประมาณแบบ
<laughs>
1,500 1,500 แต่โดยรวมก็คือแบบเอาง่ายๆเจ๊งแต่ว่าบอกกันเลยนะครับว่ากล่องสุ่มครั้งที่แล้วเนี่ยไอเว็บที่เราสั่งมาเนี่ยมันเป็นเว็บที่แบบความน่าเชื่อถือค่อนข้างน้อยครับทุกคนแล้วหลังจากที่ลงคลิปนั้นไปเนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งเว้ยเขาส่งกล่องสุ่มส่งเก่งไอ้สัสส่งไม่พักเลยไม่ถามเงินในบัญชีผมเลยนะครับน้องๆมีน้องคนหนึ่งครับเขาส่งเว็บกล่องสุ่มมานี่เดี๋ยวเปิดให้ดูคือเจ้ากล่องสุ่มที่น้องเขาส่งมาครับทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์ครั้งที่แล้วว่ามหัศจรรย์เลยใช่ไหมอันนี้มหัศจรรย์กว่าเจ้ากล่องสุ่มนี้ครับมันชื่อว่า Apple Mystery Box ถ้าภาษาไทยเนี่ยง่ายๆก็คือเป็นแบบกล่องสุ่มของพวกแบบ Apple พวกแบบ iPhone iPad พวกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าร้านนี้ครับที่มันแบบแตกต่างจากร้านอื่นๆคือร้านนี้เขาแบบจดทะเบียนแบบบริษัทแบบถูกกฎหมายอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเนี่ยครับทุกคนหลักฐานการจดทะเบียนนะครับถือว่าน่าสนใจนะครับ1กล่องเนี่ยราคา990
น่าเชื่อถือ
บาทแล้วเท่านั้นไม่พอครับทุกคนมีรีวิวด้วยนี่เดี๋ยวให้ดูรีวิวเขาเขียนว่าของถึงแล้วส่งเร็วมากสุ่มแค่3กล่องก็ได้ iPhone เลยดูดิมีเยอะมากครับทุกคนเนี่ยสั่งเพิ่มหน่อยครับอันนี้ได้หูฟังน่าจะ AirPods อันนี้ก็แพงนะเนี่ยนี่ครับทุกคนเนี่ยมีเยอะครับเยอะมากดูรีวิวรอบนี้ได้
อ่า
iPhone แล้วค่ะดีใจมาก
มันถึงเวลาของเราแล้วแหละวันเนี้ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะอ่ะแล้วก็เขาบอกก่อนผมขอพูดอย่างสัตย์จริงเลยนะครับว่าเขาไม่ได้จ่ายและการสั่งกล่องนี้มาเนี่ยผมบอกก่อนนะผมไม่ได้ใช้ชื่อผมไม่ได้เอาแบบ Facebook ส่วนตัวแบบเนี่ยเฮ้ยอันนั้นเป็นมาสั่งกล่องสุ่มอะไรเงี้ยคือผมก็ว่าถ้าเกิดแบบผมไปสั่งแล้วแบบเผื่อเขารู้จักเขาจะแบบใส่ของดีๆมาใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอคนอื่นสั่งเดี๋ยวคนอื่นแบบเฮ้ยไม่เห็นได้ดีเหมือนที่เป็ดเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยให้น้องเต้ยสั่งเอาไปเชื่อมาดูนี่ดูชื่อครับ
เออ กระโถก
วีรพลนะไอวีรพลอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากล่องสุ่ม iPhone ที่แบบคนเขารีวิวกันเยอะว่าแบบเนี่ยสั่ง3กล่องได้ iPhone เลยอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่ากล่องนึงเนี่ยราคา990 บาทซึ่งผมอ่ะสั่งมาทั้งหมด10 กล่อง10 กล่องเนี่ยจริงๆถ้าเกิดคิดแบบทั่วไปเนี่ย10 กล่องก็ต้อง 9,900 ใช่ไหมแต่ว่าร้านเขาลดให้ครับรายละเอียดทุกคนไปดูในเว็บเอาละกันอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมคิดว่าควรจะเป็นการแบบเปิดกล่องสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเปิดทีนึงเกือบหมื่นเกือบหมื่นมันก็ไม่ได้ทุกคนนะจริง
ใช่แล้ว ชอบด้วยชอบเห็นพี่เป็ดเปิดแล้วแบบ
เด็กอยากเห็นกูเจ๊งอะดิที่ไปอ่านคอมเมนต์ล่าสุดมีความสุขมากเลยครับเห็นที่เป็ดเปิดแล้วแบบเจ๊งเลยเนี่ยวันนี้ขอให้กูได้กำไรวะเชื่อป่ะคลิปนี้ถ้าเปิดไอโฟนอะไม่มีคนดูไม่มีความสุขแล้วก็
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องไม่ได้เหรอ
ได้เหอะ ทุกคนครับแพ็คมาค่อนข้างดีนะครับดูครับดูสภาพกล่องอุ้ย ไอเชี่ยกล่องนี้คือแบบ เบาหวิวอ่ะ อุ้ยกล่องใหญ่ iPad อ่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพกล่องคือกล่องนะครับมีอยู่2ขนาดนะครับอันนี้เป็นกล่องเล็กแล้วก็มีแบบกล่องใหญ่นี่กล่องเล็กทั้งหมด6กล่องนะครับแล้วก็กล่องใหญ่นะครับมีทั้งหมด4กล่องคือกล่องนี้หนักมาก
ก็ได้แจกน้องๆด้วย
เดี๋ยวดูก่อนว่าได้อะไรบ้างเฮ้ยแต่แค่ส่งคุ้มว่ะ
ต้องคุ้มแหละ
ทรงดีว่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากกล่องเล็กก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแต่คือทางร้านเขาการันตีแล้วว่าของทุกอย่างในกล่องอ่ะมันเป็นพวกของที่แบบอยู่ใน Apple หมดเลย
ดีดิง
เฮ้ย
อะไรพี่เป็ดกล่องแรกแล้ว iPhone นี่ก็คือ
ไม่ใช่เฮ้ยสินค้า Apple เหรอ คัตเตอร์ เนี่ยครับทุกคนอันนี้เป็นคัตเตอร์นะครับอันนี้ Post-it ครับแล้วก็อันนี้กระจกครับทุกคนกระจกครับแล้วนี่อะไรอ่ะ
อย่าละผมสั่งผิดปะเนี่ยร้านทุกอย่าง20ปะเนี่ย
แล้วกูชมไปเยอะด้วย ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะมันเขาห่อมาดีมากเลยนะแพ็คมาเหมือนแบบมีมูลค่าแบบเป็นหลายพันเนี่ยครับทุกคนก็เป็น glitter นะนี่หมกเป็น glitter แล้วก็อีกอันนึงเป็นอันนี้กล่องแรกก็เล่นกูแล้ว นี่ครับทุกคนน่าเป็นยางทาเล็บนะ
ยังไง
เต้ยสั่งมาถูกปะเนี่ย
พังถูกแม่
เพราะเขาบอกกล่อง Apple เขาเขียนเลยว่า Apple Mystery Box กล่องสุ่ม Apple วงเล็บ iPhone iPad เขียนเปิดต่อเลยป่ะ อ่ะกล่องที่2ครับกล่องนี้ค่อนข้างหนักโอเค
เทเดเด
Post-it กระจกยางรัดผม
คุยเคยเล่นแบบนี้จริงดิ
แล้วก็
เออสีพาเทลด้วย
ใช่ป่ะดินสอสีป่ะอ๋อไฮไลท์พวกไฮไลท์เต้ยสั่งถูกใช่ป่ะ
พาเทล ได้สั่งถูกได้สั่งถูกจริงๆ
อุ้ยแต่ว่าดูนี่ดูในรีวิวเขาก็มียางมัดผมไปแสดงว่าเขาได้ยางมัดผมเหมือนกันพวกโปสเตอร์พวกกระจกอะไรเงี้ยลืมอีกอันนึงยางมัดผมอีกแล้ว กล่องที่3ครับกล่องนี้ก็ เหมือนเดิมครับทุกคนเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ
กล่องที่3แล้วนะ
อ๋อคุณรู้แล้วว่าทำไมเขาให้คัตเตอร์มาเขากลัวเราแกะไม่ได้
อ๋อ
เขากลัวเราแกะไม่ได้ครับทุกคนอุ้ยคมคมมาก
ได้ไหม เฮ้ยอะไร
หูฟังครับอันนี้ได้หูฟังของไม่ใช่ Apple Apple มีขายยี่ห้ออื่นเหรอวะ ESDRAS ผมไม่เคยเห็นนะแล้วก็นะครับเหมือนเดิมครับทุกคนของที่แบบมากับทุกกล่อง
อ่ะหนักไหม
ไม่นะ ผมมั่นใจเลยกล่องเนี้ยต้องมีอีคัตเตอร์อีกอันหนึ่งแล้วก็มี Post-it คัตเตอร์ Post-it อันนี้แปลกหน่อยมีเป็นของเล่นจุงจิ๋วครับทุกคน
เฮ้ย
หูฟังอีกแล้วครับ
โอ๊ยฟังหูฟัง
อันนี้เป็นหูฟังของ Imma เหรอ AIMMA นะครับ
ใกล้แล้วใกล้เจ๊งแล้ว
ท้อแท้เลยว่ะท้อแท้เลยว่ะ
ท้อแท้
เอาจริงพี่ตั้งความหวังมากเลยนะ โอ้โหแค่เปิดก็ท้อแล้วเอาจริงเหมือนเดิมครับสีนี่แล้วก็กระจกอ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการแกะกล่องเล็กหมดรวนนะครับ
เหมือนเดิม
ท้อแท้เว้ย น้องๆไม่ต้องแบบให้พี่เปิดอีกแล้วนะไม่ต้องส่งมาแล้วนะพี่เป็ดร้านนี้ครับร้านนู้นครับร้านนั้นครับไม่ต้องเปิดแล้วนะ
iPhone 12 Pro Max
หุย
เฮ้ย
แพ็คยังดี
เฮ้ยเฮ้ย
12 Pro Max ปะเนี่ย
คือ
อุ้ย
ผมบอกร้านกันนะถ้าเกิดอันนี้ไม่ใช่โทรศัพท์ผมจะโกรธมากเพราะทรงมันได้
เอออะไร
นี่
อะไร
เฮ้ยสีทอง
สี ทองด้วยสีทอง
ไอ้เชี่ยกล่องอย่างอุ้ย
อุ้ยอะไร12 Pro Max ไหมแม่อุ้ยโอ้ยพัด8พัด
ไอ้เชี่ยของจริงว่ะร้านเนี้ยไอโฟนจริงอันนี้ไอโฟนจริง
อุ้ยไอโฟนจริงอ่ะ
อันนี้ไอโฟนจริงด้วยไม่โกหก
อุ้ยเหมาะกับเต้ยด้วยคุ้มแล้วแหละ
ไอโฟนจริง โอ้ยเชี่ยมือสั่นว่ะ อุ้ย ไอโฟนจริงไอโฟนจริงนะครับติด
อุ้ยติดด้วย
ของครบครับหูฟัง
มีทุกอย่างไหม
ที่ชาร์จมีของครบ
เฮ้ยขอหูฟังได้ปะวะ
ฮะ ได้ใช้ได้
แจกน้องเปล่าตกลง
พวกมึงเอาเปล่าอ่ะเดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวบอกอ่ะก็หาราคามาแล้วทุกคนเป็น iPhone 7 Plus นะครับขนาด32 กิกนะครับราคา 7,000 บาทอุ้ยแต่ก็ถือว่าคุ้มแล้วป่ะเราซื้อมา 8,700 คือตอนเราเหลืออีก3กล่อง
ไม่ต้องแจกน้องหรอกแจกพวกเราเนี่ย
ไป อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันครับทุกคนหรือกล่องใหญ่มันของดีหมดวะ
เออเต้ยคิดเหมือนพี่ว่ะอุ้ยอะไรกระเป๋าอะไร
อันนี้ไม่น่าใช่ครับทุกคน
อะไรอะไร อุ้ยแอปเหรอ
สาย USB แบบคนเชียร์กูเต็มเลย อันนี้นะครับก็มี2อันนะครับแรกจะเป็นอันนี้เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าลายมิกกี้เมาส์นะครับไม่ทราบว่าเป็นของลิขสิทธิ์แท้ไหมนะครับแล้วก็มีนี่ครับทุกคนสาย USB ครับแต่บอกก่อนนะว่าสาย USB อ่ะถ้าเกิดของแท้นะแพงถูกป่ะเกือบ 600กว่าบาทนะครับทุกคนและนี่มี2อันนะอุ้ยมีเป็นสายครับทุกคนเฮ้ยไม่แย่นะก็เกือบพันนะเอางี้ดีกว่าผมว่านะ
690 คุ้มแล้วพี่เป็ด
คือรู้แล้วกล่องที่มันการันตีคือกล่องใหญ่เว้ย
เออ
กล่องนี้ก็หนักกล่องนี้น่าเป็นหูฟังนะเดาใช่ เหมือนกันครับทุกคนอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเหมือนเดิมมีเหมือนเดิมเลยครับทุกคนหูฟังเหมือนเดิมแล้วก็เป็นสายชาร์จเหมือนเดิมครับอุ้ยสายชาร์จนี้ได้ใช้เนี่ยต่อไปครับทุกคนจะเป็นกล่องสุดท้ายซึ่งน้ำหนักคล้ายเมื่อกี้เลยถ้าเป็น iPhone เนี่ยเปิดมามันต้องมีแบบกันกระแทกเว้ยเรามาดูพร้อมกันว่าผมจะได้ iPhone 2 เครื่องหรือเปล่าพร้อมนะครับทุกคนเชี่ยมือสั่น อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
AirPods เฮ้ยไม่ใช่โอ้ย Giant Headset Speaker
มันของจีน
เอ้า
ของจีนโอ้ย
หลอกให้กูดีใจเหรอเพราะมึงทุกตื่นเต้นปีกัน มีนี่เหมือนเดิมครับหูฟังกับสายชาร์จเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้นี่กล่องเหมือน Apple มากหลอกกันนี่หว่าโอ้โห ฝักบัวปะเนี่ย ให้บวบน้ำเหรอเป็นลำโพง
เปิดเพลงเต้นสักเพลง
ลองดิโอ้โหกูคิดว่า AirPods แม่งเอ้ยลูกมา เอ้ยได้จริง
เอ้ย
มีเสียงอยู่
หยุดลิขสิทธิ์
พอ เดี๋ยวสิครับลิขสิทธิ์ครับใช้ได้จริงครับทุกคนใช้ได้จริงนะครับเอาจริงไม่ทราบว่าราคากี่บาทแต่ว่าน่าจะหลายร้อยอยู่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันอันนี้เป็นของจากกล่องเล็กนะครับกล่องเล็กทั้งหมด6กล่องนะครับของที่ได้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปมันเป็นของแบบจิปาถะแบบเนี้ยพวกไฮไลท์เนี่ยนู่นนี่นั่นแล้วก็มีพวกแบบทรงสีกระดงกระดาษคัตเตอร์อะไรค่อนข้างเยอะครับทุกคนผมให้ใน200 บาทแล้วกันให้200 บาทส่วนนี่ครับได้พวกนี้มาครับทุกคนได้หูฟังมา3อันแล้วก็ได้สายชาร์จของแท้นะครับเป็นโลโก้ Apple นี่เป็นโลโก้ Apple เลยเห็นไหมเช็คราคาและราคาอยู่ที่ประมาณ600ถึง700 บาทเดี๋ยวตีเป็น600แล้วกัน3อันก็1,800นะได้นี่มาครับทุกคนเป็น สายชาร์จของแท้จาก Apple เหมือนกันนะครับได้มา3ชิ้นก็เช็คราคาแล้วเหมือนกัน600ถึง700 บาทก็ตีเป็น600ก็ 1,800 1,800 2อันก็เท่าไหร่แล้ว 3,600 ส่วนอันนี้หูฟังของจีนจริงๆผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่คิด500แล้วกันตีเป็นตอนนี้ 4,000 แล้วก็ Apple แหมถือใหญ่เลยสัตว์ <laughs> นี่แล้วก็นี่ไฮไลท์เราได้ iPhone นะครับผมทุกคนซึ่งเช็คราคาแล้วราคาอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทนะครับ 7,000 รวมกับไอ้นี่ 4,000 ก็ 11,000 บาทนะครับซึ่งเราจ่ายไปทั้งหมดประมาณ 8,700 บาทก็ถือว่าคุ้มไหมก็ถือว่าคุ้มแต่ iPhone ที่ได้มาเนี่ยก็มันเป็น iPhone 7 Plus อะอาจจะเก่าหน่อยแต่ก็ใช้เล่นออนไลน์ได้วะแจกดีปะ
ก็ใช้ได้อะ
แจกจะมาแจก
แจกวะ สรุปนะครับกล่องสุ่มจากร้านนี้นะครับ Top Tech เขาไม่ได้จ่ายกูเขาไม่ได้จ้างนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยผมไม่ได้เอาตัวผมเข้าไปสั่งผมให้แบบน้องเต้ยสั่งซึ่งแบบเขาก็ไม่รู้อยู่แล้วว่าเราจะมาถ่ายคลิปถูกไหมผมคิดว่าก็น่าสนใจเป็นร้านแรกครับที่สั่งมาแล้วรู้สึกว่าแบบมันยังมีอะไรให้กูบ้างอ่ะยังรู้สึกความคุ้มไม่ได้มาถึงแบบเกลือๆอย่างเดียวนะครับก็ถ้าอยากลองสั่งก็สั่งได้แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันคือกล่องสุ่มนะครับมันก็มีคุ้มกับไม่คุ้มบางคนอาจจะแบบซื้อ3กล่องได้ iPhone บางคนซื้อแบบ20กล่องไม่ได้ก็มีซึ่งถ้าเกิดใครรับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับผมทุกคนส่วนใครที่อยากลองเนี่ยก็ลองไปซื้อได้ส่วน iPhone นี้นะครับเดี๋ยวเราจะแจกกันเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงในแฟนเพจแล้วกันในแฟนเพจกติกาก็คือให้แชร์คลิปนี้ไอแฟนเพจอนันต์เป็ดนะครับแชร์ไปแล้วก็คอมเมนต์บอกเหตุผลว่าแบบเนี่ยทำไมผมถึงต้องให้อันนี้กับทุกคนนะครับก็ถ้าเกิดคอมเมนต์คนไหนแบบดูมีเหตุผลหน่อยไม่ได้แบบพี่ครับผมอยากเล่น Free Fire พี่ผมอยากไปยิงปืนอันนี้ก็อาจจะต้องให้คนที่แบบจำเป็นก่อนแล้วกันนะครับอ่ะก็แจกวันนี้แล้วกันนะคอมเมนต์มาแล้วก็แชร์คลิปด้วยนะในแฟนเพจนะครับย้ำในแฟนเพจใครดูใน YouTube ก็เข้าไปในแฟนเพจนะครับอนันต์เป็ดนะครับก็ไปแชร์คลิปนั้นก็เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มใครได้อะไรก็แล้วแต่นะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอกันก็สุดท้ายนี้ไม่เอามาจนสักแค่ไหนฉันก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายครับ เอาไปเรียนไอ้สัตว์แข่งไปเล่นเกมนะ <laughs> ได้ป่ะบ๊ายบายครับ